น้องวินครับ
ทำไม
อ่ะ
ป้าวางไว้ฝั่งพี่นะ
น้องวิน สวัสดีครับทุกคนก่อน
สวัสดีครับพี่กูเนทา
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับน้องวิน
อันนี้
น้องวินครับเดี๋ยวฟังก่อนครับวันนี้เราจะมารีวิวหัวข้ออะไรดี
ขนุน หัวข้อทุเรียนกับอันนี้
หัวข้อทุเรียน
กับขนุน
รีวิววิธีการเลือกทุเรียนนะครับ ก็รีวิว การเลือกทุเรียนเดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่นะครับ
ครับ
ก็รีวิววิธีการเลือกทุเรียนนะครับก็ อันดับแรกเลย ภายนอกนะครับเราดูภายนอก
ภายนอกก็เป็นแบบนี้เลยนะ
ภายนอกก็คือ
มีแหลม
ลักษณะ
มีน้ำนะ
เดี๋ยวก่อนนะครับน้องวินเดี๋ยวฟังก่อนครับคุณผู้ชมฟังอยู่อันดับแรกก็คือ
อันนี้ที่เขา
ภายนอกก็คือเราเลือกลูกที่แบบลักษณะ กลมๆลีๆแล้วก็ไม่มีส่วนเว้าถ้าเป็นไม่ได้ครับอย่าให้มีส่วนเว้า
โอเคนะ โอเคครับ
ก็อย่างเช่นลูกนี้ครับลูกจะออกไปทางกลมๆลีๆแล้วก็ไม่มีส่วนเว้าครับนี่ลักษณะภายนอกก่อนนะครับ
แม่ครับ แม่มาดูดิ แม่มาดู มา
อันดับต่อไปครับ อันดับต่อไป ก็คือ ดูที่ปลายหนาม นี่อย่าเคาะครับน้องวิน ปลายหนามของทุเรียนครับนี่ปลายหนามของทุเรียน ปลายหนามของทุเรียนก็จะเป็นออกเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลนะครับก็แปลว่าทุเรียน เริ่มสุกแล้วสุกพอที่จะ กินได้แล้วครับ ข้อต่อไปข้อต่อไป ข้อต่อไปเนาะเดี๋ยว แล้วก็พอหนามปุ๊บก็ต้องมาดูที่อะไรนะเปลือกทุเรียน เปลือกทุเรียนก็เริ่มมีสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับเป็นสีน้ำตาลขึ้นมาก็แปลว่า ได้ที่แล้วก็ทุเรียนเริ่มได้ที่แล้วครับก็ ต่อไปก็ อีกอันนึง ก็เขาเรียกว่าอะไรเนาะ มันจะมีรอยแยก
พ่อต่อพี่
ถ้ามันสุกแบบสุกจัดๆสุกดีๆครับมันก็จะ มีรอยแยกของ ระหว่างภูครับมันจะมีรอยแยกมองดูนี่เห็นชัดเจนครับต้องมองดูต้องสังเกตครับถึงจะเห็นชัดเจน ครับก็ ข้อต่อไปคือ กลิ่นครับกลิ่นคือ ถ้ากลิ่นออกมาแล้วถ้าดมดูแล้วได้กลิ่นก็แปลว่าหมายความว่า ทุเรียนเริ่มสุกแล้วครับก็สามารถนำมาปอกกินได้ครับ แล้วก็อีกข้อนึงเกี่ยวกับหนามเหมือนกันนะครับหนามทุเรียน
กินเหมือนกันเลยครับกินเหมือนขนุนเลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับอับดุล
กินเหมือนขนุน
ก็ หนามของทุเรียนนี่ครับระหว่างหนามเนี่ย เราจับหนามทั้งสองหนามนะครับจับหนามสองหนามก็พอจับดูแล้วบีบเข้าหากันปุ๊บบีบเข้าหากันมันสามารถบีบเข้าหากันได้ แล้วก็เวลาเราปล่อยปุ๊บมันก็จะเด้งกลับคืนกลับที่เดิมครับก็อันนี้ก็ดูคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ
เยอะ
ก็และอีกข้อหนึ่งครับน้องวินข้อสุดท้ายนี่สำคัญมากครับต้องฟัง
ข้อป้าดูนู่นครับ
โอ้เอาเรื่องเคาะก่อนครับเอาเคาะก่อนยังไม่ถึงข้อสุดท้ายเคาะการเคาะครับก็เคาะฟังเสียง
เอามา ขอกันนะ
ปุ๊บมันก็จะมีเคาะแบบ นี่มันก็จะออกหลวมๆครับไม่แน่นถ้าเคาะแล้ว
ไม่แน่หรอกครับ
ใช่ครับถ้าเคาะแล้วรู้สึกแบบ พอก่อน ทีนี้ถ้าเกิดมันแน่นเคาะแล้วดังแน่นๆอยู่ก็แปลว่ามันยังไม่สุกครับ
แบบนี้นะ
แต่ว่าถ้าเคาะแล้วหลวมเช่นลูกนี้ครับสุกเต็มสุกได้ที่แล้ว นี่มันจะดังไม่แน่นครับมันจะหลวมๆก็แปลว่า
เรียมนี่ มันจะไปทาง
สามารถเอามารับประทานได้เลยครับ อ้าวต่อไปข้อสุดท้ายน้องวิน
เพราะ
ข้อสุดท้ายน้องวินดูหนาม
น้ำแบบโบ
โอ้ข้อนี้สำคัญเดี๋ยวฟังก่อนครับข้อนี้สำคัญน้องวินบอกครับสำคัญมาก
สำคัญมากครับ
สำคัญมากนะครับอับดุลบอกว่าหนามทุเรียนต้องเป็นยังไง
ไม่ตอนแหลมแล้วไม่ตรง
หนาม
ไม่แหลม
ใหญ่ หนามใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นทุเรียนน้ำเล็ก น้ำเล็กน้ำเล็ก
ต้องเลือกที่หนามใหญ่ๆนะครับเอามาหาคุณผู้ชมก่อน ต้องเลือกหนามใหญ่ๆแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเลือกหนามเล็กมันจะเป็นยังไง <laughs> มันจะกลายเป็นอะไรครับ
กลายเป็นขนมโรง้
โอ กลายเป็นขนุนครับอับดุลบอกว่าถ้าหนามเล็กมันจะเป็นขนุนครับ ก็สำคัญตรงนี้แหละครับข้อสุดท้ายครับอับดุลสายฮา <laughs> อับดุลสายฮาถ้าเลือกบอกว่าถ้าเลือกหนามเล็กจะเป็นขนุนนะครับเนาะอับดุลมาตอบคำถามอีกเร็ว ให้อับดุลเลือกกินขนุนกับเลือกกินทุเรียนอับดุลจะกินอะไรครับ
ขนุนอร่อยกว่า
โอ้
ขนุนอร่อยกว่าทุเรียน
<laughs> อับดุลบอกว่าขนุนอร่อยกว่าครับเพราะว่า ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยน้องวินได้กินทุเรียนเนี่ยคือไม่เอาเลยครับ ก็ได้กินทุเรียนนี่ไม่กินเลย แต่ถ้าได้กินขนุนหรือว่าเห็นขนุนเนี่ยก็บอกว่าอร่อยชอบกินชอบกินครับไม่ชอบทุเรียนครับอับดุลไม่ชอบทุเรียนครับ <laughs> เอาอย่าลืมนะครับ
เอาดูสายยาดูสายยา
อับดุลสายฮาครับก็อย่าลืมนะครับเคล็ดลับข้อสำคัญต้องเลือกหนามใหญ่ๆครับ <laughs> หนามใหญ่อับดุลบอกถ้าหนามเล็กมันเป็นขนุนใช่ไหมครับ
อะไรแบบนี้ครับ
โอเคครับโอเค
ขนุนไอ้นี่ขนมมันก็เสียเหมือนกันแบบเนี้ย
อ๋อมันดังใช่ใช่มันก็ดังลุกหลวมเหมือนกันมันสุกละเอาอย่าเคาะอย่าเคาะเอาพอแล้วเอาละทีนี้
นี่มาค่ะ
อับดุลครับ อับดุล อับดุล อับดุลเราจะปิดคลิปละลาผู้ชมไปก่อนครับ
ทำไมอ่ะ
เราก็ปิดคลิปแล้วเอาสวัสดีสวยๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าปิดคลิป
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้
โอ้ โอ้
อับดุลด้วยนะครับให้น้องวินด้วยนะครับ
โอ้
กดติดตามกดกระดิ่งนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ
ว้าว